เพื่อนๆเห็นรังนกไหมนู่นอยู่ไกลโน่นอ่ะมองไม่ค่อยเห็น
เอาลังเตา
เดี๋ยว จะ
โลก
ไม่พ่อไม่ต้อง รังนกค่ะรังนกเห็นไหมคะ นู่นอยู่ฝั่งนู้นนะ รังนก 3 4 4 5 รัง มาดูต้นชมพู่ ชมพู่มีลูก แต่หนอนเยอะแยะเลย เรา ของดี อ้าว เฮ้ยเพื่อนๆมาดูลูกเต่าลูกเต่ามาจากไหนเนี่ย เอา มีลูกเต่าด้วย เนี่ยขึ้นมาจากไหนเนี่ย
จับใส่กระป๋อง จับใส่กระป๋อง
เฮ้ยดูสิมาจากไหนมาจากไหน
ให้จับใส่กระป๋อง
มาจากไหนมาจากไหน เอา แล้วแม่เขาอยู่ไหนเนี่ย
เนี่ยจับใส่กระป๋องเนี่ย นี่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  จับใส่นี่จับใส่นี่
เอามาจากไหนมาจากไหนมาจากไหน
โอ้
ฮะมีเต่าด้วยมีเต่ามีเต่ามีเต่า
แสดงว่านี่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  นี่มันมุดขึ้นจากนี่นี่นี่มุด
หลายตัว สองสองสอง
นี่กำลังมุดขึ้นจากรังนี่นี่นี่
สองสอง สองตัวแล้ว สองตัวแล้ว อ้าวสาม อ้าวเอาสิ
ไหน นี่นี่มุด
สี่ สี่ ห้า หก หกตัวเหรอ
หกตัวหกตัว
โอ้ดูเพื่อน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 โอ้ยลูกเต่า ลูกเต่ามาจากไหนเนี่ยฮะ
ขึ้นได้ขึ้นจากรังได้ไง
เนี่ย
ขึ้นจากรังเนี่ย
เฮ้ยต้องหาแม่มัน
เอาแม่มันก็ร้องหาสิ แม่ แม
แม่ใช่ไหมโหเพื่อนเจอเต่าเต่าอะไรอยู่บนบก
่ เอาวางลง
เต่าอะไรอยู่บนบกเอ่ย
ขนาดจับกล้องยังไม่เที่ยงเลย จับสอง
เนี่ยเพื่อนเพื่อนเต่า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  เจอลูกเต่าค่ะ ขึ้นมาได้ยังไงเนี่ย
อยู่ในรูมันอยู่ในรัง
ฮะ
แม่มันมาทำรัง
เหรอ
มันรังอยู่ใต้ดินไง
แสดงว่าแถวนี้ก็มีเต่าเนาะเนาะ แล้วอะไรไปปล่อยไหนเนี่ย ปล่อยลงบ่อนี่เหรอบ่อของอาจารย์นี่เหรอ
ก็ปล่อยลงบ่อ
ดูสิเพื่อนโอ้ เต่าเห็นแต่อยู่ในบ่อ ไอ้นี่มันอยู่ข้างบ่อ แล้วกลัวแม่เขาจะขึ้นมาไข่ไว้เนาะ เนี่ยขึ้นมาไข่ไว้เนี่ย
ต้องเอาผักบุ้งให้มันกินมีผักบุ้งไหม
ใช่ใช่ เด็ดยอดผักบุ้งสิ ผักบุ้ง เพื่อนๆลูกเต่า6 ตัวเนี่ย เนี่ย ลูกเต่า เนี่ยดูสิเพื่อนเพื่อนดูสิ เจอลูกเต่า6 ตัว แม่เขาคงมาขุดแล้วเนาะมาขุดไว้แล้วก็หนีลงน้ำไป เนี่ย
เต่าเขากินผักบุ้งเหรอ
กินผักบุ้ง
เขากินผักอย่างอื่นด้วยป่ะ
ผักกาดผักอะไรเขาก็กินเนี่ย เนี่ยเอาใส่ไว้สิกินดิ เจอลูกเต่า
หงายท้อง
เอ้าเขาหงายท้องขึ้นแล้วหงายท้อง ต้องตามหาแม่ต้องตามหาแม่
แม่ แม
ไม่ปล่อยล่งบ่อเนี่ยก็จะไม่ตายเหรอ
ไม่ตายหรอกเต่ามันอยู่ในน้ำอยู่แล้ว
กลัวปลามากินแต่แม่มันคงอยู่นี่แหละเนาะ ไม่แน่อะเย็นๆแม่อาจจะขึ้นมาก็ได้ขึ้นมาหาลูก
หงายท้องไม่ยอม
จับหน่อยจับนั่น
ขึ้นเลย
เต่า6 ตัวค่ะเจอลูกเต่า6 ตัว จะรอดไหมเนี่ยตัวเล็กจัง
มันก็ต้องประมาณนี้แหละ
เหรอ สงสัยเพิ่งจะ นั่นเนาะ เพิ่งจะอะไรนะเพิ่งจะ
ขึ้นจากดิน
บอก
ขึ้นจากออกจากไข่
เพิ่งออกจากไข่เราเอิ่นบ่ถือห้องก็สิบ่เลยเนาะ
เข้าไปใกล้ๆสิ
เขาอยู่เขาชอบเขาแอบอยู่ไงเขาแอบเนี่ยเขาแอบอยู่ข้างๆนะ เขาแอบอยู่ข้างๆอ๋อเนี่ยดูสิเพื่อนๆ
ลูกเต่า
เต่าลูกเต่า6 ตัว โยนลงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เต่า6ตัว
อ๋อนี่ไงนี่ไงไข่มันนี่ไง
นี่
นี่ไงนี่ไง
เปลือกไข่เปลือกไข่ใช่ไหมเนี่ย
ออกจากเปลือกไข่ เปลือกไข่อ๋อนี่ไงอ๋อ
นี่ไงนี่ไง นี่เปลือกไข่ค่ะเปลือกไข่
อ๋อ
อ๋อเนี่ย
ออกมาอีกยัง
เปลือกไข่
มันออกจาก
ยัง
ไข่มันนี่หว่า
เปลือกจากออกจากไข่สิมันต้องออกจากไข่เนาะนี่หงายท้องอีกแล้วเนี่ยอย่างนี้หงายท้องอีกแล้ว
เปลือก ขี้เกียจเลยเจ้านี้ขี้เกียจ
หงาย โอ้ตั้ง6ตัวเนี่ย
เอ้าหงายท้องอีกแล้ว
หงายท้องอีกแล้ว แสดงว่าไม่แข็งแรง
เดี๋ยวเขาจะขึ้นยังไง
เขาจะขึ้นได้ไหมขึ้นได้สิต้องขึ้นได้
ขึ้นได้ต้องขึ้นได้อยู่แล้วล่ะ
เต่า
เขาเรียกว่าเต่าอะไรเต่านานะมั้งนะ
เต่านานี่แหละเพราะอยู่ใกล้นา แต่ว่าแม่หาแม่สิ หาแม่สิแม่อยู่ไหน แม่อยู่ไหนเนี่ยแม่อยู่ไหน แม่อยู่ไหนแม่อยู่ไหนเนี่ย แม่อยู่ไหนแม่อยู่ไหนจ้าเอากินเลยกินผักบุ้งเลยกินผักบุ้ง
กินหรือเปล่า
เขาไม่รู้เขากินตอนไหน ยุงเยอะ ยุงตอมยุงตอม ไหนท้องอีกแล้ว
ต้องใส่น้ำด้วยป่ะ
พอแล้วแค่นี้แหละหรือเอาน้ำมาใส่หน่อยสิเอาน้ำมาใส่หน่อย
เดี๋ยวนะให้น้ำเย็นก่อน
เอาน้ำยุงเยอะยุงเยอะ
เย็นแล้วเย็นแล้ว
ใส่หน่อยเดียวนะพอให้เขาเนาะ เนี่ย พอ เยอะๆ หงายท้องอีกแล้วตัวนึง เธอเนี่ย
เขาจะดำน้ำหนี
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องมยุรีสตอรี่ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ